สวัสดีครับ <coughs> สู่ช่อง sjbig13 นะครับ เมื่อคืนก็มีฟุตบอล UCL นะ แมนยูก็บุกไปเสมอ กาตาลาย 3-3 ประตูนำเร็วจากกานาโชนาทีที่ 11 บรูโน่ เฟอร์นันเดสยิงไกลสุดสวยนาทีที่ 18 มันโดนฟรีคิก โดนฟรีคิก ที่ ตั้งกันไม่ดีกำแพงโมราน่ากูก็เซฟไม่ได้ นาที 29 แล้วก็ครึ่งหลังนะแม็กโทมินีมายิงขึ้นนำ3-1 ก็ทำสวยอยู่จังหวะเขาทำก็สวยอยู่ แล้วมันโดนฟรีคิกอีก ลูกนึงจากซีเย็ก โอน่าไปปัดเข้า ประตูตัวเองทั้งนั้น 2-2 เลย นะแล้วก็มาโดนประตูปิดท้ายนะ ฝังเลย 3-3 อักเตอร์โคกรู จบเกมก็ 3-3 อยู่บ๊วยเหมือนเดิมมี 4 คะแนน นะ อันนี้พูดถึงสั้นๆแล้วกันวันนี้เซ็งมาก คือ เอาพูดถึงสถานการณ์นิดนึง อีกคู่หนึ่งบาเยิร์นก็ยิงโคเปนเฮเกนไม่ได้เสมอ 0-0 ใช่ไหมอันนี้บาเยิร์นก็มี 13 คะแนน นำโด่งริ้วฉลิวเข้ารอบไปแล้วแล้วก็ อันดับ2เนี่ยก็จะเป็นโคเปนเฮเกน5 คะแนน เราจะลาย5 คะแนนแล้วแมนยูก็4 คะแนนหลังท้าย โอกาสสุดท้ายโอกาสที่นัดสุดท้ายแมนยูต้องชนะบาเยิร์นก่อน อย่าเพิ่งไปมองคู่ที่2ถ้าชนะก่อนได้นี้ต้องไปลุ้นคู่ที่2ให้มันไม่มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นก็คือให้เสมอกันนั่นแหละ ซึ่งมันยากมากนะเอาตรงๆก็คือมันยากครับคือมันลุ้น2ต่อเหมือน คุณต้องลุ้นกับอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ได้เป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองในนัดสุดท้ายครับมันยากครับ นั่นแหละมันก็เลยเซ็ง และความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาพูดถึงความผิดพลาดแรกก็คือ ที่เสียประตูลูกแรกอ่ะ การตั้งกำแพงของผมไม่เข้าใจว่าทำไมมีการสั่งตั้งกำแพงแล้วมีผู้เล่นการทลาย เข้าไปแทรกได้ถึง2คน คนเดียวก็ว่าแย่แล้วนี่โดนแทรกไป2คนและซีเอ็กมันก็ยิงฟรีคิกผ่านเข้าไปตรงที่อิคาดี้ตรงนั้นน่ะ แล้วโอนาน่าแน่นอนมันต้องป้องกันอยู่ตรงกลางๆเยื้องๆหน่อยอันนี้มันก็จะไปพุ่งรับก็ไม่ทันอยู่แล้ว มันก็เป็นความผิดร่วมแหละแต่ลูกนั้นคือโอนาน่าเกิน 50% ก็เป็นความผิดเขานั่นแหละ1คือไม่สั่งการ2ก็คือการยิงตำแหน่ง ไม่ดี มันเลยเซฟไม่ได้ รับไม่ได้ ส่วนลูกที่2เนี่ย <coughs> ลูกนี้เขาก็มีความผิด พอสมควรนะสำหรับ การปัดลูกนั้นเข้าประตูตัวเอง คือเข้าใจได้ว่ามันอาจจะ เผยอเขาเรียกว่าเผลอ เพราะว่าลูกนั้นเนี่ยมาซิยาวมัน จะพยายามจะหม่งสกัดแต่ว่ามันหม่ง ไม่รู้ว่าหม่งเช็ดหรือหม่งบางไปหรือเปล่า เปลี่ยนทิศไหมแต่ลูกบอลเนี่ยมันก็คือวิสัยมันก็คือลงประมาณนั้นแหละ แต่โอนาน่าดันไปคิดเผื่อถึงจังหวะกระชอกหรือว่าจังหวะ ที่สองไปแล้วอ่ะมันทำให้ เป็นการ ผวาปัด ออกไปแล้วซึ่งมันปัดไม่พ้นน่ะมันปัดไม่พ้นแล้วปัดเข้าตัวเอง ตรงนั้นนะเขาก็รับผิดไปเกือบเต็ม 100% นั่นเอง ก็สถานการณ์ก็ลำบากนะครับก็ จริงๆส่วนตัวผมก็คิดไว้เลยว่า ด้วยผู้เล่นบาดเจ็บขนาดนี้นะครับด้วยขุมกำลังทีมระดับอย่างนี้ผลงานส่วนตัวแต่ละคนก็อย่างนี้ ใจก็อยากจะให้เข้ารอบนะแต่เพียงเข้ารอบไปคุณก็ตกรอบอยู่ดีผมพูดเลย ทรงอย่างนี้เล่นไปลึกๆเจอทีมเขี้ยวๆมันยากครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ส่วนตัว ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แช่งชักหักกระดูกขนาดนั้น เห็นว่าถ้าตกรอบไปแล้วคุณมาโฟกัสในลีก มากขึ้นนะครับแล้วก็เก็บผลงานในลีกดีเรื่อยๆ มันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าเหมือนกับที่อาร์เซนอลเป็นช่วงฤดูกาลที่แล้ว หรือว่าสเปอร์เป็นในช่วงต้นฤดูกาลมันก็ อาจจะทำผลงานในลีกได้ดีขึ้นนะ ยังไงก็ติดตาม เชียร์กันต่อไปนะชาวแฟนผีนะครับหมายว่า ก็อยากให้ผู้เล่นทุกคนนะจดจำความผิดพลาดนั้นนี้ไว้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไข มันไม่ได้ แย่ขนาดนั้นนะสำหรับผมนะแต่ UCL เราก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าถ้าเกิดปีหน้าได้ไปอีก มันก็ควรเตรียมทีมกันได้ดีกว่านี้นะครับทุกตั้งแต่หัวยันหางเลยตั้งแต่ผู้บริหารเนี่ยนักเตะเลย เพราะผลงานการแข่งขันของทีมมันคือคำตอบ สำหรับทุกอย่างนะครับทุกการทำงาน นะครับติดตามชมติดตามเชียร์ปีศาจแดงกันต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะ เซ็งๆหน่อยนะวันนี้ขอโทษนะครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ